สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว All Things Hair ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นกจะมาเปลี่ยนลุคตัวเองง่ายๆทำได้ที่บ้านต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง เย้ ซึ่งนกมั่นใจว่าเพื่อนๆสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนค่ะ ง่ายมาก ตอนนี้เทรนด์ไฮไลท์ซ่อนสีผมหรือว่า Inner Line แบบนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ฮิตติดเทรนด์สุดๆเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่เราฟอกผมแบบนี้เนี่ย ก็คือมันจะมีความแบบผมเหลืองแห้งเสียแล้วก็แบบมีความกรอบชี้ฟูมากก็คือสุขภาพผมไม่ดีเลยนะคะ วันนี้นกก็เลยเอาวิธีแก้ง่ายๆ แล้วก็ราคาถูกมากมาฝากเพื่อนๆ All Things Hair ทุกคนเลยค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำตามได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือการใช้ยาม่วงป้ายปากแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง All Things Hair แล้วไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากแก้ไขปัญหาผมฟอกสีติดโทนเหลืองง่ายๆ นกแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Tresemme Color Radiance Repair for Bleach Hair Shampoo และ Conditioner เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลและบำรุงเส้นผมสำหรับผมกัดสีหรือทำสีอ่อน เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Purple Pigment Formula หรือว่าเนื้อแชมพูสีม่วงนั่นเองค่ะทุกคน ที่จะช่วยคงความสวยงามของสีผม แล้วก็ล็อกสีผมให้สดแล้วก็คมชัดไม่ซีดเหลือง และ Plant Placenta Extract นะคะ สารสกัดจากรกพืชช่วยบำรุงเส้นผมที่เสียจากการกัดสีให้คงความเงางาม ก็คือแค่ใช้สองตัวนี้ในการสระผมแทนแชมพูปกติ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาผมฟอกติดโทนเหลือง และแถมยังช่วยกู้สภาพผมกัดแห้งเสียให้กลับมาดูดีอีกครั้งได้ในเวลาเดียวกันเลย
แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเปลี่ยนสีผมฟอกแบบนี้นะคะ ให้กลายเป็นสีม่วงจี๊ดจ๊าดขึ้นมาอีก step นะคะ วันนี้น้องมี trick ดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จะบอกว่าทำง่ายแล้วก็ราคาถูกมากด้วย แค่เพื่อนๆมีอุปกรณ์ตามนี้เลย
Tresemme Color Radiance Repair for Color Bleach Hair Treatment Mask ตัวนี้นะคะจะเป็นทรีทเมนต์เนื้อสีขาวเข้มข้นสำหรับผมทำสีแล้วก็ผมกัดสีนะ ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมจากภายใน เพื่อให้ผมของเราเนี่ยเปล่งประกายยาวนาน ยาม่วง ชามสำหรับผสมยาม่วงแล้วก็ทรีทเมนต์ ถุงมือ
โอเคค่ะทุกคนเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะมาตักตัวทรีทเมนต์นะคะ ลงในถ้วยแบบนี้นะคะ เพื่อผสมกับยาม่วงนะคะ ตักตามปริมาณของผมที่คิดว่าน่าจะพอนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ นกจะใช้ยาม่วงหนึ่งฝานะคะ ผสมกับตัวทรีทเมนต์ของเราไปเลย คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอเค พอคิดว่าน้องเข้ากันดีแล้วทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือย้อมลงไปบนผมของเราเลยค่ะ เอาแล้วนะ ชโลมลงไปบนผมได้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมแห้งแล้วนะคะ ว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลย
มาถึงขั้นตอนการสระผมนะคะ นกจะใช้แชมพูม่วงสระผมไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัว conditioner ของเขานะคะ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคงสีม่วงไว้กับผมสีฟอกของเราค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสวยไหม คือนกชอบมาก คือเหมือนแบบออกจากซาลอนมาเลยแต่จริงๆแล้วคือทำง่ายได้ที่บ้านทุกคนแล้วก็ถูกมากด้วยนะ ให้ไปเลยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนะคะทุกคน แค่นี้นะคะเราก็จะได้สีผมใหม่ที่สวยชิคเก๋ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เย้ทุกคน สุดท้ายนี้นะคะนกอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะได้ไปลองใช้ Tresemme Color Radiance Repair for Bleach Hair หรือว่าแชมพูม่วงตัวนี้นะคะ เป็นประจำนะคะเพื่อล็อกสีผมไม่ให้กลับไปเหลืองไวด้วยนะคะ เย้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง All Things Hair ไว้นะคะสำหรับวันนี้นกขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย